สวัสดีครับ สวัสดีท่านด้วยนะครับผม ในคลิปนี้นะฮะ มาเที่ยวอู่ซุ่นชัยสักหน่อยนะครับ ซุ่นชัยนครปฐม เนาะ โอ้นี่นี่ออกคู่เลยครับสำหรับบ้านเมธีทรายทองครับ เอ็ม ที จี รถสวยอ่างทองนะครับ โอ้คู่นี้นี่ สุดจัดเลยนะ ของเขานี่ก็ เอ่อ แนวการแต่งก็ น่าจะเหมือนกันเนาะนะครับ แต่ว่าต่างแค่สี สีเขานี่ก็ ต่างจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าเอ่อเรื่องลายพงลายเพ้นท์อะไรดูดูแล้วนี่เหมือนเหมือนกันเยอะเลยนะ แค่เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงแค่นั้นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าสีเดียวกันนี่ฝาแฝดเลยเรียกก็ว่าได้เรียกได้เลยนะครับ นี่ฮะกับคู่นี้นะครับ Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ แปลงนากิก้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ เขาแปลงเป็นประตูระบบครอบด้วยนะครับด้านซ้าย เนี่ยฮะ ประตูระบบครอบนะครับ มาดูคันแดงก่อนทุกคน นี่ฮะคันแดง งานต่อกระบะนะครับงานต่อกระบะจากอู่ซุนชัยแม่ลูกเลยนะครับ ก็ มาเริ่มดูหน้าก่อนประมาณนี้นะ โอ้โห ชุดหน้านะฮะ ชุดหน้านี่ของแต่งนี่ก็พี่ท็อปบาซิ่งเพชรบุรีนะฮะ ชุดสปอร์ตไลท์หน้าเป็น งานจากพี่ท็อปบาซิ่งเพชรบุรีนะ เนี่ยครับ บางฝุ่นอันนี้ไม่มั่นใจแต่ว่า เออเรื่องท่อด้วย ใช่มีท่อด้วยแล้วก็ กระจกนะครับ กระจกก็หน้าด้วย แล้วก็ชุดไฟนะครับ ไฟนี่ก็พี่ท็อปบาซิ่งจัดให้เลย พี่ท็อปเข้ามาเข้ามาทำที่อู่เนี่ย นะครับ กันชนกีก้านะครับ แล้วก็นำมายื่นแล้วก็เลี่ยมเลดนะครับ เลี่ยมเลดยิงหมด เนี่ยฮะ ประมาณนี้ เลี่ยมเลด แล้วก็อันนี้ เสา กระจกครับผมเนี่ยฮะ พี่ไก่สวัสดี พี่ไก่กระจกนี่พี่ท็อปด้วยปะหรือว่าใคร
ใช่กระจก
พี่ท็อปด้วย กระจกของพี่ท็อป
ใช่
อ๋อตอนชาย แล้วบางฝุ่นนะพี่
ท็อปหมดเลย
อ๋อเหลือมีกระจกอย่างเดียว อ๋อบางฝุ่นนี่ก็ จากพี่ท็อปบาซิ่งเหมือนกันนะครับ โอ้พี่ท็อปก็จัดทรงสวยเหมือนกันเนี่ยพี่ท็อปอะ เนี่ยฮะ งานกระจกนี่ก็น่าจะเป็นงานเรียงของ ผู้จัดการแบงค์หรือเปล่าไม่มั่นใจ
เข้าเองเลย
เนี่ยฮะ
เมื่อคืนป้าเล็กก็ไปอ่ะ เมื่อคืนป้าเล็กก็ไป เดินอยู่จะไปวัดดีไม่ทัน
โอ้งานสีงานสีเขานี่ดีจริงๆนะ พวกงานสีเขาดีจริง
อยุธยาครับไปนอนสุพรรณมา
ผมนอนสุพรรณนู้นแล้วก็ลงมานี่
ๆฮะ นอนสุพรรณเลยพี่
สุพรรณครับ
โอ้ เมื่อคืนกลับไปกี่ทุ่มพี่
คันแดง
อ๋อเนี่ยพี่ใกล้ขับคันนี้ใครขับคันน้ำเงิน
อ่าไม่
เหรอ
เมื่อคืนกี่ทุ่มพี่กลับไป
เมื่อคืน ตีหนึ่งถึงถึงบ้านตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง เท่าผมเลย
นะพี่ใกล้เรานี่รอจริงๆนะ
<laughs> ที่
คือเมษาไม่ได้เมษารอ
ที่แรกพี่ขับ
รอพอๆคนเลยครับ
คัน
ครับ
ไม่ซีรีส์คันขาว
ซีรีส์ครับซีรีส์ครับ
ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาคันนี้ละ
ครับผม
อันนี้เป็นเฟืองช้าหรือว่าเฟืองเร็วพี่
เพิ่งช้าครับเพิ่งช้า
เฟืองช้ายางเป็นงี้มาแต่โรงงานปะหรือว่าเปลี่ยนเอง
มาจากโรงงานครับ
อ๋อ
remap หรือยังยังเนาะ
ยังเดี๋ยวกลับไป remap
กับใครอ่ะบางนุ
ทั้งสัน
อ๋อช่าง
ช่างสัน อ๋อเหมือนกับฮีโน่ดิถ้าเกิดว่าเฟืองช้ามันจะเป็นยางหลังจะเป็นยางบั้ง
ใช่
อ๋อใจละ ถ้าเป็นอีซูจะเป็นยางแบบเรเดียนแบบหน้าเนี่ยลาลิดน้ำนะฮะ โหงานสีก็สวยนะงานสีอะ งานสีก็สวยนะครับคมเลยนะ สีเสือก็คมดีมากอะ ลื่นมือเคลือบไว้แบบลื่นเลยนะ พวกงานสีเขาดีจริงๆอะ พรีเมียมเลย คุณภาพจัดๆเลย เนี่ย รูปตรงไหนก็ลื่นหมดเลย เคลือบเคลือบไว้แบบโอ้โหโอเคมาก ยิ่งอันนี้ก็เป็นงานเพ้นจากช่างออฟนะครับเดี๋ยวเราจะเดินรูปก่อน เนี่ย เออตัวรูปนิดนึงแต่ว่าก็โอเคอยู่นะ เออก็ลื่นนี่หว่าบอบางจุด แต่โดยรวมก็ดีจริงครับ สมชื่อจริงๆคุณภาพเขานี่เกรดพรีเมียมจริงครับ โหสุดยอดมากเลย น้องท้องมั้งเนี่ย ท้องหรืออ้วนวะเนี่ย โอ้แต่สีเขาแบบ โอเคจริงๆนะสีเขาเนี่ย นี่ดูสีเขาดิ คมว่ะ คมเงานะครับ ลื่นด้วย เคลือบนี่ โอเคเลยนะ สุดอะบางอู่คือแบบเขาไม่ขนาดเนี้ย เนี่ย
หนูจะบอกว่าหนูซื้อลิปบิ้นมาแล้วล่ะคุณคนแต่ว่าหนู
อ่าดูคันแดง กันนะฮะ ดูคันแดงก่อน ลายสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับสิบน็อต ตัวใหม่นี่ก็เป็นสิบน็อตหมดละ ในคลาสนี้ให้มียี่ห้อไหนที่ว่ายังเป็นแปดน็อตอยู่นะฮะ งานท่อก็ พี่ท็อปบาซิ่งเพชรบุรีครับ จัดให้นะ พี่ท็อปบาซิ่ง เฟืองช้าครับผมจากที่เอ่อเราได้ยินกันไปแต่ตรงคลิปนะครับ ถ้าเป็นเฟืองช้าเนี่ยเขาจะให้ยางบ้างมาตั้งแต่โรงงานนะครับ เป็นยางเรเดียสนี่แหละสองเก้าห้าทับแปดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้านะครับ จะเป็นยางอะไรแบบนี้ ไว้แบบเอ่อตะกุยนะ ตะกุยเอ่อเวลาเข้าหน้างานที่แบบทุรกันดารนะครับหรือว่าหรือว่าขึ้นมงขึ้นเมืองอะไรประมาณนี้ ยางลายนี้จะแบบโอเคมากนะครับ บันท้ายนะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นงานสีของช่างออฟนะครับ ช่างออฟ paint เนาะ ช่างออฟ paint สีเองนะ โอ้โหสุดยอดจริงฝีมือช่างออฟนี่นะ โคตรสุดอะ ดูสิครับ ดู detail กัน คมเลยไหมสีเสือคือแบบมันได้หมดเลยอะคมมาก เนี่ยฮะ กระทะชุบครับโครเมียม เนี่ยสีเสือแบบมันได้หมดเลยอะชอบอะ เออคือแบบ คุณภาพเขานี่ดีจริงๆนะรายลงรายละเอียดมันได้หมดเลยอะ ได้เดินส่องอยู่เนี่ย การเก็บงงเก็บงานผมว่าโอเคมากเลยนะ โอ้นี่ครับดูรอยเชื่อมครับผม รอยเชื่อมเขา เชื่อมสวยอะ เหมือนตะขาบเลยอะ <laughs> ตะขาบตะขาบ สุดยอดจริง เนี่ยฮะ บางฝุ่นบางฝุ่นนี่ก็จัดทรงโดยพี่ท็อปบาซิ่งนะครับโอเคมาดูคันน้ำเงินกันต่อนะครับ เริ่มมาตั้งแต่ท้ายเหมือนกัน ก็แต่งเหมือนกันนะฮะแต่งเหมือนกัน ของตรงของแต่งเนี่ย เหมือนกันเลย แม่ลูกยี่สิบสองล้อนะครับ อ๋อตัวลูกนี่ใช้ยางอีโคเปียนะ บิดโตนอีโคเปียยางใหม่เลยนะครับ สองเก้าห้าทับแปดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้านี่คือไซส์ยางของตัวลูก ตัวลูกนี่ก็ จะมีทั้งหมดสิบสองล้อนะครับ แต่ว่าสามเพลาซึ่ง ไอ้ตรงล้อหน้าเนี่ยก็จะเป็นยางคู่ตามปกติทั่วไป เบรกแห้งทั้งหมดนะครับ โหสีน้ำเงินสีน้ำเงินนี่สวยนะ โทนดำครับโทนดำน้ำเงิน มันจะดูดุๆดีนะ มันออกยังไงอะมันออกแบบ เอ่อเย็นตา เย็นตาเย็นตา แต่มันก็ดุนะครับ อย่างคันนี้คันนี้ก็จะดูแบบร้อนแรงนะฮะ ดูร้อนแรงดีนะ นี่ดูลาย paint นี้ โหลาย paint นี้ก็สวยว่ะ เหมือนรถบัสเลยนะลาย paint เขาเนี่ย สวยจัดๆเลย โอ้โห ไฟท้ายกรอบเลสนะครับ สองคันนี้ก็จัดทรงโดยพี่ท็อปบาซิ่งนะครับ พี่ท็อปบาซิ่งเพชรบุรี นี่ ปังฝุ่น
เดี๋ยวมีค่ะเดี๋ยวหนูต้องไปขอช่าง นี่อยู่หน้ารถคันโอเคค่ะ เดี๋ยวคุณควรมาจดทะเบียน
นี่ครับตรงสีเลยครับ น้ำเงินก็ใช้ผ้าสีน้ำเงิน สีแดงก็ใช้สีแดง สวยงาม คนร้อนแรงต้องขับรถสีร้อนแรง แดงๆดุๆเลย ผมนี่รอถ่ายหน้างานเลย
รอถ่ายหน้างานเลยนะ
เข้ามาเอ่อเมืองหลวงบ้างครับพี่
ฮะ
เข้ามาเมืองหลวงไหม
ไม่มาครับ
อ๋อ เดี๋ยว
ผมวิ่งอยู่ในกรุงเทพอย่างเดียว
อ๋อ วิ่งหนังเทพเดียว
ครับ
เดี๋ยวว่างเดี๋ยวไปที่บ่อทรายที
รู้เรื่อง
ใกล้ละ อันนี้สเปคกว้างยาวเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่รู้นะต้องถามเสี่ยนะเสี่ยมันสั่ง
อ๋อ
ให้นะครับ
ไม่แข็งแรงเนาะ
ส่วนส่วนคันน้ำเงินจะเป็นสีน้ำเงินนะ
เออ ลืมดูประตูนี่ครับประตูโรบอคอปครับทั้งคู่เลยนะ ประตูโรบอคอปนะฮะ
ต้องเป็นโลโก้สีทอง
นี่นะฮะ ประตูอีซูซุโรบอคอปแท้ญี่ปุ่นนะครับ ยกบานมาเลยนะ
เขาใส่ตรงสีแดงแล้วดูเด่น
เนี่ยมันจะมีโชว์น่องเห็นไหม
แอดรีวิวประตูโรโบคอปอยู่ครับเป็นประตูโชว์น่องทั้งสองคันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใช้งานตามหลักของเมืองไทยไม่น่าจะได้โชว์น่องนะครับน่าจะได้โชว์กล่องของ
นี่ฮะ ซึ่งด้านขวานะด้านขวาฝั่งของขับเนี่ยก็จะเป็นประตู เอ่อของเดิมนะฮะ แต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นโรบอคอป ซึ่งโรบอคอปเนี่ยมันก็จะเป็น เอ่อประตูไฟฟ้านะครับซึ่ง เอ่อ ยังไงอะ เป็นไฟฟ้ามาแต่กำเนิดเนาะ ก็บางคันเนี่ยที่เป็นกระจกมือหมุนก็ต้องแปลงไฟฟ้าก่อนแล้วก็เอ่อเอามาใส่โรบอคอปนะครับเอาโรบอคอปใส่สวมเข้าไปเนาะ ซึ่งตัวนี้นี่มันก็จะเป็นระบบไฟฟ้ามาตลอดงานละ นะครับเรื่องกระจกเนี่ยก็จบปัญหาสามารถสวมแล้วก็ต่อสายได้เลยนะครับ มันก็สามารถใส่ได้พอดีเนาะเพราะว่าหัวสามหกเนี่ยมันก็ขนาดไซส์หัวเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับพวก เอฟ ดี อาร์ สองสี่ศูนย์ หรือว่าจะเป็น เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ นะครับ มันก็ใส่กันได้ แต่ว่าถ้าตระกูลเอลเนี่ยไม่มั่นใจจริงๆครับว่าใส่ได้เปล่า นี่ น้องมีตัง อ่ะมาชมมิติด้านข้างหน่อยครับ มิติด้านข้างรถก็จะประมาณนี้ทุกคน เสียงนี่น่าจะโหดน่าดูเสียงนะ พี่ไก่ว่าเดี๋ยวเอาไป remap อีกทีฮะ remap โดยช่างสั่น รถวิ่งดินนะฮะสามหกเดิมๆต้อง remap นะครับ ถ้าไม่ remap เนี่ยเข้าหน้างานโหดๆเหนื่อยครับ ดินจนคลัตช์ไหม้อะ เอ่อต้อง remap ด้วยแล้วก็ยกคลัตช์ด้วยนะครับ ไม่งั้นคลัตช์เอาไม่ไหวนะคลัตช์ลื่นเครื่องมันไหวจริงมันบิดไหวจริงแต่ว่าคลัตช์เนี่ยมันรองรับการบิดของเครื่องไม่ไหว ต้องยกคลัตช์ใหม่นะครับทองแดงจบๆเลย เครื่องบิดเครื่องเอ่อกำลังบิดเหลือๆแล้วคลัตช์มันก็ต้องแบบ รองรับตามนะครับ เพราะคลัตช์เดิมเนี่ยเขา เอ่อยังไงอะเขาไม่ได้ทำมาเพื่อแบบรองรับงานหนักขนาดนั้น โดยธรรมชาติของอีซูเนี่ยเขาคือแบบยังไงอะ เจ้า หลังถนนนะครับ ไม่เหมือนฮีโน่แต่ว่าถ้าเกิด remap แล้วเนี่ยถึงกันถึงกันครับบอกเลย อีเอ่ออีซูเนี่ย นะ remap นี่โคตรแรงแรงมากๆแรงสุดๆเลย ดูลูกพะล่วงไว้ครับ เห็นกันอยู่ <laughs> ว่า จี้ขนาดไหนนะลูกพะล่วงพลอยนกงี้ ครับ